สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาลุยกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สาม เดือน สาม นะครับ กราฟทองนะครับ เรามาดู time frame week กันก่อนนะครับ time frame week ก็ จบ bearish นะครับ week ที่แล้วนะครับ time frame day เมื่อวันศุกร์ก็ bearish นะครับ มีไส้ยาวทางด้านล่างนะครับ มีโอกาสลงไปเติมไส้นะครับ เรามาดู time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ time frame สี่ ชั่วโมงก็ ในกราฟเทรด Trading View นะครับ ก็เปิด gap ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังย่อตัวลง ตอนนี้ time frame สี่ ชั่วโมงกำลังจะจบแท่งนะครับ ก็ถ้าจบ bearish ผมยังมองลงต่อนะครับ นี่นะครับ ถ้าดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ตืดตืด ถ้าแท่งนี้จบข้างล่างแนวรับนะครับ ผม ผมจะรอ สามสิบ นาทีนะครับ ให้เขาพักตัวก่อน แล้วถ้าเขาเบรกไปผมจะเข้าเพื่อลงมา test ไส้ทางด้านซ้ายมือนะครับ น่าจะได้ประมาณร้อยกว่าจุดนะครับ เพราะเป้าประมาณ เกือบ สองร้อย จุดนะครับผม ก็อาจจะแบ่งปิดไปแล้วก็อาจจะถือก็ได้นะครับผม เพราะว่าทางด้านซ้ายมือค่อนข้างโล่งนะครับ เป็น clean range นะครับ ไม่มีแนวรับนะครับ ขอดู สิบห้า ที โอ้ สิบห้า ทีมีตรงนี้นะครับ แนวรับนะครับผม ก็อาจจะใช้เป็นเป้าไกลได้นะครับ แต่ผมส่วนตัวก็เทรดสั้นไป เมื่อเช้าก็มีเข้าไปแล้วนะครับช็อตหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ผมก็ พอดีออกกำลังกายตอนเช้าก็จะมาเฝ้าช่วงเช้าด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ มีเข้าไปนะครับ แต่ว่าออกที่ทุนไป ยังไม่ค่อยชัวร์นะครับ แล้วก็เป็นวันจันทร์ด้วยก็เลย play safe ดีกว่า จังหวะนี้ผมเข้าจังหวะเบรก ปลายไส้ซ้ายมือนะครับ ตึ๊ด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  นี่ตรงนี้เลย ถ้าผม stop loss time frame ห้าทีผมว่าน่าจะได้อยู่นะ เนี่ยร้อยกว่าจุด นี่ครับผมเข้าหลังจากที่แท่งหนึ่งหนึ่งนาทีแท่งนี้จบแท่งนะครับ อืม เนี่ยเขาลากไปสี่สิบจุดกลับมาทุนผมก็เลือกที่จะออกก่อนเพราะว่า ท่านี้ยังไม่ค่อยชัวร์ด้วยแหละ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับแผนก็ประมาณนี้นะครับทองนะครับ ผมรอเขา เดี๋ยวรอแท่งเทียนจบแท่งก่อนนะครับ อืม ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีในการเทรดนะครับผมขอบคุณครับ